กิน
แม่นยาว่ามันบ่มีกินให้เนาะ
แม่โดย
ก็ซื้อมาให้ก็กินคือเก่า
กินคือเก้าอันซื้อให้
อ่า
เฮ็ดแต่เอื้อยเพิ่น กวดเฮือน หรือมากินข้าวเช้าอีกพี่บ่
โดย
เออเอาได้ยังจะกินข้าวเช้ากันน่ะ
กินจิรอฮะแล้วป่า
เฮ็ดที่เราป่า เดี๋ยว EP ต่อไปสิถ่ายเพิ่นกับเอื้อยเพิ่นบัดนี้เอื้อยมาเห็นเฮือนนั้นน้องสาวครั้งแรกเป็นแนวใด นะ
ให้เขา
บ่ใส่ผักขะแยง
ผักขะแยงหรือว่าต่อเพื่องแห้งอะนะ
น้ำจักหน่อย
ที่ออนให้เจ้านาที
เพื่อง ใบไม้
โอ้ยผักขะแยงบ่ได้อึดนี่
เออในเวเจอสิ คนเจอที่โจสิเองเลย พอแล้วให้มันตายเจ็บนอน
โดย สบายดีสบายดีทั้งเอื้อยทั้งน้องฮะ
สบายดี
สบายดี
เออโธ่ ได้มาเจอกันอีกเทื่อหนึ่ง อันนี้ตั้งแต่
ค่อย ค่อยอยากเอาอัน นางแดงมาใกล้กำลังลอยอยู่จักเถื่อ
แม่ตั้งแต่
FC แห่งว่าหน้าตาคือกัน
นางลอยอยู่กลางใช่เนาะเอื้อยสองคนอยู่ทางข้างๆเออ
อืม
เอื้อยใหญ่กับเอื้อยกลาง ตั้งแต่ได้เฮือนใหม่นี่ ยังบ่ทันมาเฮ็ดจักเทื่อเนาะเจ้าเนาะ
บอหากันเองนี่แหละ
สาวพร หากะเฮ็ดมื้อนี้เป็นจั่งใดในความรู้สึกมื้อโอ้บ่
โดย
อืม
อันนี้บ่เฮือนมันเลยเนาะ
เขาก็บอกผู้งามเขาว่าปัดให้งามๆแน่นางลอยมาได้ปัดคอยปัดผู้เต่าถ้วยให้โค้งโคกเคกมา
อืม
เจ้าน่ะบอกเอา
กอก เออคอยเก็บไว้เบือนคอยเก็บไว้
เสื้อผ้าน่ะบอกแน่ให้พับแน่ใด
เพราะว่าพับงามๆนะ
บ่ให้ยัดเอายัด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 
คันบ่คันสิคร้านพับแล้วมาบ่สิเมื่อเบิด
บ่ เออ ให้เอื้อย
เอามาให้เอื้อยเด้อว่า
ให้เอื้อยน่ะบอกเว้าอันบอกภาษาบางทีเฮาบ่บอกบ่
เพราะว่า
คอยให้แล้ว
เข้าใจ
ให้เฮิงอันใด
ให้ผู้สาว
ในไส ให้อิหยังแหน่
เสือ
เสื้อจักโตมาให้บ่าวลาวเบิ่งนำตี้
ส่งแน่เส้นแน่
โอ้ให้เสื้อให้ส่งให้สินำ
เชื่อคนนึงตัวนึงคือ
แบ่งให้เอื้อยบ่
กินซองโพนลอง
อืม
สินที่ว่าจะเก็บไว้นะบ่
ไม่ เจ้าเอาผู้คอยแห่งบ่มีหักเช็ด
แน่นบ่มีเอาชิ้นอย่าไปเว้าก็เรียกว่าเจ้า
นี่ เอื้อยคอยว่าวแล้วกันคอยว่า
บอกคอยหันเราว่า นี่เราบอกเขาว่าเอ้าเป็น
สบู่เลยคอยให้
จะหา
เออสบู่เจ้าก็ให้บ่
เราให้คนจีเมื่อซัก
เกือบเลยว่ามีเอื้อยคอยให้คอยให้
เครื่อง
เอาเกิบให้อีก
เจ้าแบ่งให้บ่
เราแบ่งให้คอยอันนึง
<coughs> เอาเกิบให้เอื้อยอีก
เกือบใช่บ่มี
แม่
เกือบไปไหน เอาซื้อให้นะขาดแล้วบ่
บอกสิ พอไว้ใช้บุญเกิดมันนั้นเราให้เขาจะใช้บุญ
อืม
เออ
เกิดนั้นปุ๊บยังชัด
เกือบที่ว่าผู้ใหญ่ซื้อให้นะบ่
แม่ อยู่ละว่าอาสุกเด้อ
ไปแบ่ง
แบ่งเอื้อยคู่หนึง
ก็เอาชอบ
เพิ่นซื้อให้สองคู่เด้เกิดใหม่เด้
ก็
สองคู่หรือสามคู่นั่นวะ สองหรือสามก็ลืมเลย
สาม
สามคู่บ่
โน
เออ ก็ใส่บ่เบิดดอกนี้ก็ยังนั่นเลย
ใช่มั้ง
มามัดมากมาหมดเขาว่าเขาสิใช้บุญเฮ้ยให้เขากูนึงจุละให้ กูวันนี้เขาสิไปขุดจิล่อจิเลอะกูไป
อืม
เอาไปว่าป้าเฮือนน่ะชาวงามเฮาไม่
งามบ่
ไปเบิ่ง เออ
มาแล้วพากันปลากันโลดบ่
<laughs> ลูกคอยว่าป้าเขางามเฮือนเราเนาะโอ้ย มักเป็นที่รถนะ เพราะว่างามมันน่ะ
พากันมาได้ย่างมาบ่
ละเอียด
ย่างเอา
อย่างเอา
มือไปรับผัดบ่มา
อืม
<laughs> แต่ว่าอันเจ้าได้ไปเห็นไปทางนั้นไปไกลเลยเลยเฮือนก่อน
กันเจ้าอยู่ทากันเจ้าสิได้นั่งรถมา
จิหล่อสิตายเบิดเลยได้นี่นิ่งเบิดเลยนี่
แล้วเจ้ายังมัดนะ
มันหายใจบ่ออกเลย
อย่ามา
มันก็ไปตัว
อืมมันไปนะ
มีของใส่มีของ
แต่ว่าของน่ะสิใส่จิหล่อ
มัดธรรมดา ขอโทษไว้เออ
เนี่ยไอ้มันติดเนี่ย มันปาก
อากาศบ่เข้ามันตายเลย
เออเอออย่ามัดแนวนั้นเออเออเออเป็นแนวนั้น อืม มันมาไปดอก ติ ติมันไม่ได้ตายเดี๋ยวมันหล่อมเนาะมันอยู่
มันบัด
มันบัดเลยหมอ
มันวัดอากาศหายใจ
เออมันบัดแล้ว
อืม
มันขาดอากาศ สิทอดใส่แว่นใบมะกรูดน้ำจังหอมแซ่บ
อืม
คือนาเอียงกระติกนะไม่เกิด
ใช่ไหมอันนั้น
แต่เก่านางร้อยคือกินดีแต่กินรอนี่
อืม
กินดิบเลยครับพูดมาอะไรเนี่ยกรอบๆกรอบๆเลย
แม่นจะบอก
เอ้ย
ก็ซื้อเอาตอนนั้นนะเอาก็ ซื้อเอาของแม่ไปค่ะ
โอ้ซื้อฮอตจิหลอก ธรรมดาเด้อน้องสาวเจ้า
คือคอยขายกบไปก็ซื้อเอาที่น้อย
ขายกบไปซื้อกิโล
คอยไปซื้อของเรา
มื้อเช้านี้ก็
จะรอได้
กินปลา กินปลามื้อเช้า
มื้อเช้านี่ซื้อปลา
บ่กินปลา
เดี๋ยวซื้อปลา
มื้อแลงเด้อสิกินหยังซะ
กินหอยจังไหน
แล้วตอนเที่ยงเด้
ฮะ
ตอนนี้ได้สิกินหยังตอนเที่ยงกินแล้วเขา
กินเลย
กินปลากินได้เด้
อืม
กินจิรอได้คอยกลัว เรานี่กินจิรอชาวเสือกินจิรอเลยเลยวะ มีแต่ไข่ไข่จิรอเนี่ย
เชื่อมให้เชื่อมให้
จุดประสงค์หลักๆมานั่นอยากกินกบแม่นบ่
โดย กินกบพอไปกินเถิงกบ
บ่เห็นไอ้เกิ่งว่าเมื่อวานโอ้บ่ได้ไปทางใดแล้วว่าเมื่อยช่วงนี้เมื่อยเกี่ยวข้าวอะ เมื่อวานนี้กินหัวปลาแห้งบ่มีแนวกิน
อืม
ญาติกันกับลูกอยู่
เออญาติกันอยู่ดึงกันไปดึงกันมาทีเดียวบ่ตีกันครับ
โอ้ย
ญาติกินหัวปลาคอแท้
ลูกจับมาหมอแม่ก็ปับ แบกญาติกัน
เริ่มปั้นบริษัทคุ้มตากันอีกกับลูกอะเนาะญาติกัน
ซี่
ยาก
เบิ่งยากแล้วนะ
ผัวก็จบเจือเมื่อคืนไปหาเยื่องมาให้เมียจบเจือ
เมื่อวานน่ะเมื่อกินกับเมียไกล
ไอ้ฟาร์มมาขายเด้อแต่เราเอาเรื่องอะไรกันเนาะ
เจ้า
ไอ้ฟาร์มตบ
อ๋ออันนั้นสักค่ะ
ย่างมาแล้วว่าก็สิย่างเมื่อต่ออีก
เคยตัวลงตัวบุบีเขาไงโอ้
บ่อยากย่างก็ขี่รถเมื่อนำข่อยก็ได้ผมมาลงปากทางพู้น
ตาซา โอ้ย
ก็ย่างแต่ปากทางพู้นก็เมื่อ
แห่งไกล
เห็นไกล
ไกลบ่ทางน่ะ
ไกลเติบนู่น
ทางนี้มันพระเจ้าว่าบ่ได้ไกลแล้วก็ยังงานหลัด
เมื่อบอกวัน
ตอนนี้
เมือง
ไหนเพื่อควายเลยตัว
ใครแน่
ก็เลยตัว
เอ้า เห็นรถไถก็ขอขึ้นรถไถนำเขาเว้ยเนาะคนเที่ยวทาง
เอาโก้เขียนกันนี่ก็ได้
แต่พอผ่านมาทางเฮือนเพิ่นบ่เห็น
ไม่เห็นใครไปเมื่อเช้านี้
เงือกหัวคันไดอ้าวไปหาขุด
คิดว่าเกี่ยวเขาแล้วบ่
ไปหากินบ่วะแม่นอีหลีเรามาหากิน มาหากินอยู่เฮือนน้องสาว
พากินหลงกุจิหลอกจิรอ
เอาคือมาถือ คือหูว่าเฮือนนางลอยอยู่นี่
เขาบอกดิ
มาก็ถามหานั่นหั้นแหละเนาะ
โดย
เออนี่เขาบ่ซี้ลงไปทางวัดถ้ำผา
ว่าพูดอยู่พูดเด้อเหือนร้อยนักลัง
อืม
ขาวๆหันไว้ ว่าได้ใช้เหือนนางร้อยคอยว่า คอยไปเฮิงแล้วก็ว่าคอยพยายามเรา
มาบอกมาบอกมา มา มาดึงผมเนี่ย
นางร้อยนี่คือหน้าตาสดชื่นดีใจเด้อเอื้อยมาหาเนาะ บ่ร้อยดีใจบ่เอื้อยมาหา
ดีจ้า
ดีใจ
FC ว่าร้อยบ่หวีผมว่าซั่นหัวฟู
โอ้ยวีเลย
มันบ่แม่นพี่น้องเอ้ย นาง
มันก็
เว้าให้เข้าใจเนาะ ผมนางลอยน่ะผมหล่นมันก็เลยแบบว่า มันก็ซี่มันมัดบ่ได้
มันบ่ได้อ่ะมันดีได้
ถ้าไผ
ว่าคอยชะน้ำโมก
เคยเป็นแม่ลูกอ่อนก็สิฮู้ดี
รู้ที่ผมว่า
มันมัดบ่ได้มันสั่นเด้
เอาไปจับ
เก็บเอาไว้นี่นี่
มันว่าหัวฟูผมบ่มัด มันหล่นเด้ ตอนอยู่เฮือนเก่าคือว่าเฮ็ดไปลอยอยู่ว่าซั่น
อย่าบอกยากหลายว่าสิบอกแน่น้องสาวน่ะ
เดือนเลยจะ
สอนยากหลาย
แล้วเราว่าประชาชาน้ำโมกชาน้ำโมกว่าชาน้ำโมก
ยาลูกหัวก่อนจะ ยา
ถ้ายาสระผมยาล้างหัวนำบ่
มา ตัวตาลุงตาก็กอง จะรุม
มาขึ้นไปหยังอะน่ะ พากันแล่นไปกินขนมบ่
พอหมดเลย ใช่
แม่นใช่บ่
เดี๋ยว ก็เลยบอกไป
เมื่อวานยังถิ่มสากันอยู่มื้อนี้เบิดเลย
คอยให้
ให้ไผ
ลูกเลยคอยกินแล้วไม่เช่า
ขนมแก๊สบักใหญ่หนึ่ง
ลูกเอื้อยคนใด เออ ใช่ลูกเอื้อยผู้ถือทองเพชร
ฮะ
จะเอาตะโตกันกัน
เจ้าพ่อก็
โจไอ้ลอยเอ็มตัว
เจอไปแล้วเขาเจ้าแม่
เบิดแล้วได้จักมื้อวะ
กินบ่ประหยัดกินจนสะสายค่ะไปขุดจะหลอกว่าเบิ่งลานในเด้อนางลอย
เอาเมื่อ วานนี่ถิ่มอยู่แถวในขนมนะยาย มา
เดี๋ยวนี้
อิหยัง
ลูกเมีย ลูกเมียนะกินปะอยู่นี่ขนม
เมื่อวานนี่นะบอก
อืม
ประหยัด
มา
กินกันแล้วก็ไปหนักหนูเพราะว่า
กิน ปะ
คอยก็บ่ได้กินฮัด
อ้าว ของเจ้าเราลงมาหลายแล้วก็กินบ่เบิดแล้วก็ให้พอ
ของหมด อืม
อย่าให้ลูกคอยขึ้นเอาไปขึ้นเอาวันคืนคอยสิกิน
กิน อืม
หมดเอาไปกินหมดเด้ออย่าทิ่มเสะทรายเด้อพอเราหายคอยเด้อ อย่ากินทิ่มเสะทราย
เรื่องแอมทวิต
เรอะเรอะเรอะ
อืม
เอาตื่น ตื่นแล้วเฮ้ย
มันอุ้มลงมาให้โลด คือสิเหี่ยวและนางบุญมีนี่ อุ้ย
อย่า
ไผอะน่ะ ไผอะน่ะบุญมี ผู้ใดอุ้มเจ้าน่ะ เหี่ยวเหี่ยน่ะบ่
บ่สน บ่สน
อืม
บ่สน เหี่ยวแล้วบ่
ยัง
นอนเฮาก็
ตื่นไวแต่เด็กน้อยนี่
บุญเพ็งผมคือบ่ปงเอ้ยบุญมีผมคือบ่ปงว่าซั่นอย่าบอกเด้อสิคือบ่เกิ่งว่าซั่น
เจ้เรานี่เกือบถอยมาคุดกินล้อนี่เกือบ
อืม อืม
บ่แม่นได้3มื้อแล้วบ่ขนม
อืม
3มื้อ ขนมอะไรเจ้าก็เบิดเลย4กล่อง
คอยให้ลุงคอยแน่ ให้ลุง
ไหนลุง
คอยเว้งให้ปลาแน่
ให้ลุงให้ป้า
เนาะ
ป้าใส่
ปลาอยู่เฮือนนี่แหละ
ป้าเจ้าก็กินขนมคือกันบ่
กินขนมคือกัน
ให้จังฮอ
ขนมนี่
แม่น
ได้ ให้มันเป็นเค้กอันเลย
อืมแบ่ง
เออให้ตัวเป็นแพ็ค
ให้เบิดเนาะพี่น้องเจ้านะ
แบ่งให้
บัดบ่าวลาวขอกินน้ำห่อก็บ่ให้ โพดอีหลีได้สะพรอีไล นางลอย
งานเพิ่มยาว
เอา
คอยให้เลย
จะกินกินความหนักอยู่
เจ้าบ่กิน
บ่
น่าจะ
มันบ่อยู่ดอกยาน
ไปเอาหน้ายานะ
เอายาแก้ไอจะเพิ่งกินเลยตัวนี้นะ
ยาเกะอ่ะ
อย่าดีเกไอ้บ่
เจ้าได้เบิร์น
ไออยู่บ่เจ้า
เออไอ้เรื่องคอยไปบอกข้างล่าง
เบิดแล้วร้อยแบ่งไปเมื่อวาน
อากาศเย็นโอ้
ให้ไปสามอันนั้นมันให้พวกนั้นเด้
โอ้ก็
ให้พวกนั้นหลาย
เย็น
เย็นบ่ ดีบ่ น่า คอยในก็
ไอ้ก็เหลือเอามาจากห่อ
โอ้ยห่อเดียวอันนี้
ไปกินนางมนวีมนโม
ก็ให้กับพ่อนี่ไล่แล้ว
มาเมื่อน่ะพัดเอาให้ร้อยนะสามห่อเพราะว่ายันร้อยสิ
อยู่เพื่อนก็มี
จะกินแบบไหนเลยอมมาบอก
อมเอาอมเอา
อม
โอ้โหว่า
เขาไอจังอมเด้อคันเขาบ่ไอก็ถือไว้
มากินเพื่อนตะแลงโกน
เอามากินอยู่เพื่อน
ก่อนมาตะวันออกมาชนะ
อม
หอกเนี้ยไอ้ตัวนั้นเอา
เม็ด ให้เม็ดหนึงเด็กน้อยให้อมเม็ดหนึงอมหลาย
บ่ได้เอาน้ำลงมากินซ้ำยาก็ได้
นี่นะอะไรเนี่ย
เดี๋ยวกินไปลด
น้ำนางลอยเนี่ยมากินบ่
พอ น้ำฝนน่ะน้ำในกระพุ้ยเลย
เออคอยบไดกินน้ำคน
เบิ่งกลัวได้ในกระพุ้ยน่ะมันเป็นตาอะไรอยู่บ่
นะ คอยกินน้ำช้างเนาะคอยโอ้ยคอยมากินได้น้ำตัวตีปุ๊บมาได้เป็นไอ กินน้ำห้อนโลดน้องเลย
น้ำสางไปตักแล้วบ่
โดย อะไรกินน้ำคน
เอ็นน้อง
มันหาย
มันให้มาให้มันให้โอมมันนี่มันไม่โอม
เออ มันบ่ให้อุ้ม
เฮ้ยเฮ้ยลงมา
มันเงาะมันบ่ให้แม่มันอุ้มหลาน
มันให้โอ
แม่อุ้มน้อง โอ้ย
มันหายเด้อมันให้โอ
บ่าวงาม บักสมิง
อ่ะ
มันย่านแม่แพงผู้ใหม่แพงคนอื่นนั่นน่ะ
อืม มันให้โอม
ย่านแม่แพงหลานนั่นเออห่วงแม่
ห่วงแม่ห่วงแม่ ห่วงแม่เด็กน้อย
ว่าภาษาบ้านเฮาก็ห่วงแม่
มันให้โอมโอมมันให้โล
ลักชิมิงลักชิมิง
เด็กน้อยมันคือ
ลักชิมิงคุยกดอกในเฮ้ยกูตอนเจ้าเฮ้ย
อะไรมันลิ้นนะนี่จักไปสั่งมันหัวก็
เฮ้ย เฮ้ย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 
ใคร เจ็บว่ามาหายว่ะ
เพิ่นมีได้หมู่หลายเนาะมื้อนี้เพิ่นมีเนาะ
เช็ค
อ้ายมาเล่นนำบ่บุญมี
จะให้ลูกจะอมอยู่บ่กลางคืนนะ อมอยู่บ่
ยังวันเพ็ญค่ะ
อ่ะ
อมอยู่
เออมาอมบ่
เนาะ อืม
อมแล้วมันสิเย็น
จะดอก
เย็นอยู่เนาะโอเค
มา
อืมถูกต้อง
บ่คันว่าอมแล้วเอาอม แบบมันชินแล้วมันก็บ่ได้เป็นหยังได
แคบ
ก็เย็นอมได้ตลอด ตอนตะบิดอมตะบิดมันจะอึดมันยัง
เอามาเมื่อวานนี่12ห่อ12 13ห่อ
อะไรนั่นเยอะเยอะ
ขี้เข็บ ระวังมัน
ยาไทย
ตอดเด้อขี้เข็บ
ยาไทย
ตาขี้เข็บ ภาษาไทยเรียกตะขาบ
ใครขุดจีล่อมันขี้แคบเกือบตอดคอยหัวชอกอันชาหม่ำป้า
มันชอดบ่
มันเลยปืน
เอ้า
มาชำนู่น
หูจิรอห้างบ่
ต่อเลยหูห่างง่าย
หูห้างมันก็มีขี้เข็บเลยเนาะหูห้าง
เดปีคืออย่างเบอร์ละกายเนี่ยลงเลย
หัวขี้เข็บกับจิรอมันก็คือกัน
เกือบตอดมือคอยปู้ก็ว่าแห่งขี้แคบอันนี้ตอดคอย
ก็มาละ
คอยหายโหลด
เลย
บ่ต่อยาเพื่อ เอื้อยน้องก็มาหากันเนาะ มาเยี่ยมมายาม
คือตายเลยจะรอในตาเลยข้างหลัง
แม่น เดี๋ยวก็สิดังไผคั่วกินนำกันอยู่นี่แหละจักหน่อยนี่
<laughs>
มันตาย โอ้ยเด้อบุญมี
ขาตั้งกล้อง
บุญมีซ่าใส่ปับปับ มันอยากได้จิหล่อนี่บุญมีมันสิกัดมือเจ้าห่า
เยอะ
<coughs> อีหยังอีกแหละอะน่ะ
มันจะขึ้นได้มันยานหมายัน
อย่าขึ้น
จะขึ้นแล้วก็อยากลงอยากลงแล้วก็จะขึ้น
จะขึ้นขึ้น
ผู้ไปค้างก็อยู่คอกผู้อยู่บ่คอกนะ
จากอะไรโตอะไร มันก็มาไปถามนะ
ต่อ
จักมักบ้านเลยไปหันได้เบิดบ่นางลอยชิมบ่ละบ่
มองอยู่เหือน
อยู่ในน่ะบ่
อยู่ขัง
มันปกแขวแล้วมันยังกินข้าวเหนียว
จ้าตีโดนเจอมีจ้า
มันอยากกินข้าวเหนียวมันใครเยอะมันมีอันนั้นเลยกินโจ๊ก
ผมก็หังห่อ
อืม มือก่อนเป็นแล้วมัน กินข้าว กินเอง มันใส่ปาก
ในโต๊ะนี่
กิน โจ๊ก มันหอมเด้
จ้าตะลอยก็
กินข้าวแล้วบ่วันนี้
ต้องกินจ้ะ
ฮะ
แล้ว
โอ้เสียปัญหาเลย
ลมพี่น้องเอ้ยเว้าหยังก็สิบ่ได้ยิน
ลอง มันอยากลงเองอันนี้เป็นคนที่บ้านมิง ลงว่าลิ้นตะโคตร มันไม่ได้นอนหมดมือนี่ เฮ้ย
ยังบ่ได้นอนบ่ลูกชายเจ้า
มันไม่ได้นอนหมดมือแต่เช้าปุ๊บมันไม่ได้นอน
บัดเมื่อบ่แล้วมันสินอนเมื่อนำทาง
จะนอนคนแรก
ก็ได้ว่าเตรียมพร้อมมาสิมานอนมาเมื่อ แต่ของน่ะเพราะว่าดีใจแฮงน่ะน้องให้ชิ้นให้หยังแล้วสิฟ้าวเมื่อโลด
สินยักสินไหมบ่ หรือสินแต้ว
หมอนะสิ ใช่ เก่าที่เราใช้ยางเราใช้
เออทงย่างนะบ่
ได้เลย ไม่ได้ไหม
ที่เสือโตจะบ่ใส่ได้นางลอยเจ้าคุยไปเก็บทางไหนล่ะ
คือว่าอยู่หัน
รอบมันได้จะว่าเจ้าบ่ใส่อันนี้เขาก็บ่ใส่
อยู่หันเลย
ใส่ดงใส่เดี่ยวเด้บ่ใส่เจ้าก็ให้เอื้อยเจ้าบ่เอื้อยเจ้ามักใส่บ่จัก
คอยให้ ชื่อเขาให้หันน้องคอยเอาตอนน้องเบนเลยมาเฮ้ยนี่มาเฮ้ยจุดคอยบอกปุ๊บ เอา
เสื้อวัยรุ่นนะเด้
คอย
คือวัยรุ่นเลย
ใส่เดี่ยวหั่นเด้เจ้าบ่ใส่หั่นเด้เจ้าให้เอื้อยเจ้าใส่
ที่ซ่อนมัน
จักอยู่ใส่
เพื่อจะใส่เพราะเราสิได้ผัวแน่
ใส่เดี่ยวหั่นเด้เสื้อวัยรุ่นนะเจ้าว่าเจ้าบ่ใส่ เพราะว่าใส่ในร้อยสุดนี่นะเซ็กซี่นะ จักอยู่ใส่นะมันหลายผู้
ในติ่งเลยจบ
เออ ดอก
เอา
นั่นแหละนะ มันปืดจัง เลย
เออ เจ้าไข่เอื้อยเจ้าติ
ดอก เอาไปหมดมือลิ้นรถเล็กน้อย
ของมักเขาเนาะเด็กน้อย
หมักเล็กรถเนาะขนาดน้อย
ตากแดดหลายแล้ว
โอ้
อืม
คือบุญตอกแล้วพี่
หึ
คือพอมัน
คือพ่อ เจ้าเห็นจะบอก
คือบุญตอก
เห็นบ่พอ
พอเห็น
จื้อได้บ่ ให้หล่อกับผัวเจ้า มานางลอย
โอ้ยบ่ได้หล่อเลยดำปูปู
บ่ได้รอกัน
เนี่ยอ้ายเจ้ากับเพิ่นผัวเจ้าผู้ใดหล่อกว่ากัน
บ่สำคัญหมด
สำกัดนั่นแหละว่าพัวเราฮะ
อืม
ดำหมด บ่ได้ล้อมีผู้ล้อดอก
ก็มักแต่คนดำๆแต่ซุมเจ้านี่ทั้งเอื้อยทั้งน้อง มักแต่ของดำๆนะ
แต่ว่าอัน
มานางลอย
คือคอยแห่งบ่ได้เตงเลยเอาซื่อๆนี่
อืม
แม่นบ่ บ่ได้แต่งเลย บ่ได้แต่งยังกีบเลย
โดยบ่ได้ยังเจ็บเลยบ่มีหัดขวายบ่มีหัดงู
อ้าว
เอาซื่อๆเคยบอก
ถามเอาเฮ้ยอยากได้กัน ถามเอานำหลัง เจ้าบ่แต่งข้อยบ่ว่าซิ
ฮะได้ อืมจะมิงจะมิงข้าวอะวะ
ใครโยนแล้วเนาะเขาคือบ่ถามหีดถามหยังซะ บ่ได้ถามบ่
อยู่ไส
บ่แต่ยังพอคอยพ้นพอคอยว่าพอแล้วชำนันเขาบ่มีคือกัน
อืม
เขาให้ที่ฮีดนั้นเขาบอกพอแล้วนะ
เออ
เราก็บ่มีคือกันเอื้อยน้องกันแล้วเราว่าพอเพราะแต่ยังพอคอยนะ พอสั้นๆซะ
ตัวหาเป็นกู
โอ้ตอนนั้นนางลอยเอาผัวนี่พ่อยังบ่ได้ตายบ่
บ่พอก็ยังเลย สุรี
อืมเราโซ เราตาย
ระวังเสะโดนเพราะมัน
แต่นางลอยพยังโม
เงินให้เงินกันเนาะ ก็ขอเขามัน
คอเขาแล้วเรา
อึดเขา
เป็นลูกใหญ่เลี้ยงลูก
ของลูกหรือของพอสิคอต้นต่าง
คงไม่บ่ค่อยนะ
เดี๋ยวไปเลยมุยละจ้ะ
ที่มูละเลย
ว่า
ของ
ตูน
ว่าอัน
ไหน
สัตว์กัน
กูจีเอง
ใช้ไม้เนี่ยไม้อันนั้นนะที่มันจิก ให้มันกิน ฮุบใส่เด้อ ด้วย ฮุบใส่ของยางใช้จีรอจีรอกัดหัน
เอาไม้หยัง
ไม้จิกหัน
อ๋อไม้จิกแห้งนะบ่
โดย ฮุบใส่ยันมันจีรอตายหันนี่
มันสิบิมันสิไตคือ
คอยมูคืนนี้ก็ใช้จีรอใช้
ของมันน้อยอย่ามันไต่ออก
บ่มันไม่ไปหรอก
เก็บใหม่ก่อน แบตเบิด
อืม <coughs> แสดงว่าไม้จะนำใส่บ่ได้แล้ว
มานี่นะ
โดย
ไม้เบิด
มันหนักเนาะ
ฮะ
เดี๋ยวจะไปเอาใบจิกใส่ที่หลอกก่อน
เออพูดไม้จิกแห้งหันใช้จีรอหันฮุบใส่
คือสาพรนี่ไล่ว่าเอาก่อน
มันสิไต่อ๋อ
อืม
จูดบ่ได้แล้วนี่เนาะอัน มันลม มันบ่ได้สิลงเตา
ยากแล้ว
อ่ะ
ให้มันเร็วเขาเร็วหน้ามันเนาะ
แล้วเขาเลยน้ำก่อน
อืม
แล้วแล้วศีรษะดังอันขาดไม่กึ่งแล้วลูก
ครัวชาวแรงมาในพุทธจีรอคนนี้อยู่เพื่อนบอก
ไป ผัวไปหาปลาแล้ว
โดน
ยังบ่มา
โอ้ เมื่อวานนี้ไปขุดจีรอคอยก็ไปขุดจีรอเพราะว่า
นั่งอยู่ในเฮือนบนน่ะ ลมพัดมาลังลอย
เนาะ
โอดเอดโอดเอด
<laughs>
มัน
คอยว่าสิจงหาไว้ลุง ไปลุงเล่าจีรอทางครัวกินเมื่อวานนี้ช่องถ้วยชามถ้วยตายหมดช่องมือข้างจีรอหนูเฮ้ย
เต็มที่จานเลยหนู
โอ้กินเลยเหรอหรือว่าแซ่บพี่จ้างจีรอเลยกินอะไรอีกโอ้
ดาวไปไงดาวไปไง
พูดพอกินเองไม่ได้โอ้จะกินห้ามไม่อีกเหรอกินจีรอเฉยๆหรือว่าใส่
กินอะไรก็เบื่อบ่ คือว่าไปหาหน่อไม้มาแกงใส่กินเหล้า
เมื่อวานนี้ก็แกงหน่อไม้เลยค่ะหมดมือ ถามมาเจ้าเราก็เห็นเจ้ามือทางผมที่ให้เจ้าล็อกมันจะใช่
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้มาบ่ มาเราไว้ทั้งที่เคยกลับเลย จะรอบางลายๆนะ ชาวแรงว่าคั่วกินแล้วเฮ้ย
มันเกิดชาไว้เลย
ชาวพรวิไล หรออะไรกินนอกเรา จะขึ้นแล้วพอ
เอาเอาเอา
วันนี้ขึ้นนี้ มันให้ลูกนางลอยไปหาคอยมันหายลูก น้ำไม่อักไปออกแห้ง
ดอกเลย
เอาตอนเขาอันเขาถังเขาบริยาหมองบ่มันห่อยมันแข็งมันแห้งเอาแต่ ถัง
เขาใช้เกิบมันแข็งเขาบอกน้ำคอยออกหวากแบบน้ำมะเช้าแดงน้ำหวากหวากหวาก
ใส่เกิบใส่เกิบไม่ใส่
ใช้เกิบแบบนี้มันอันนั้นมันได้ใส่เกิบบอก
เขาใส่บ่เนี่ยนะ
เขาใช้เกิบนั้น
เอาออกบ่ได้ดิจ้ะ
ว่าออกได้เขาใช้อยู่หลุม
เออ
มันเชื่อออกได้
เห็นแล้วก่อน
พลอยนะบ่
มันจบเกิบที่เราก็ได้
เขาใส่พลอยมันนะบ่
แข่งเขาใช้พลอยเขาใช้เกิบ ปูบอกมันไข่แน่เบามันใช้เกิบแปลกป้าแห่ง ดึกจนมือชูบคอยชูบแล้วน้ำเราคอยเอาชูบให้คุกหนึ่งหัน
อืม
เฮ้ยเขาว่า เคยช้างเป็ด
บ่ไหวคือกัน
มาไหว น้ำมาชาวแดงไข่แน่อันนี้โอ๊ยบ่ได้
นั่นดิ โอ้ยชาวแดงน่ะขอจับมือเดียวสิกันยังโจะ
ปอกหวากที่น้ำมาคอยกันนี่โอ๊ยเพราะว่าน้ำมาช้างอันนี้ใช้เกิบแปลกอันนี้ฮะ
โจะเลยนางลอย อ่า
อิหยังก็เอื้อยก็สู้บ่ไหวอีกอันนี้ก็ดี
บ่ไหววะ
เอื้อยก็ยังบ่ไหวมาเห็นน้ำสางนางลอย
โอ้ย
มันบ่แม่นแต่นางลอยได้บ่ไหวน่ะ
มวย
ต้องไหวแหละเฮ้ย
ใครก็บ่ไหว
บ่ไหวแหละซอยชูบได้คุหนึ่งกับพร้อม
อืม
เช้าไปน้ำเลย
เหี่ยวเฮ้ยเหี่ยแหละคิดเห็นตอนเฮาไปตักน้ำคลองน้ำพายมา
เอา เนี่ยเอ็น
เมื่อเราทำมันเสลยไปแล้ว
ใส่พี่น้อง
เนี่ย
เถอะ
ฮะ
บ่คนละอัน
เดินเอา
คนละอันคนละอันอันนี้บ่าวลาวเอาให้เล่นซื่อๆมันเบิดแล้วให้ลูกเจ้า
เกือบไม่อ่ะ
เบิดแล้ว
เล่น
อืมของเจ้าน่ะอมไปแล้วซองหนึง
เบิดแล้วเบิดโซห่อหนึ่งแล้วยังบ่เซาไออยู่
ว่าต้องอมตลอดได้บ่แม่นจะให้อ้อเดียวสิพอ สิเซาบ่ได้เซาเด้อ บรรเทาอาการไอ บ่ได้บอกว่ายาเซาไอ ต้องอมหลายๆพู้น
มันถ่ายวัดลิ
เดือนเท่าไหร่
ก็ดีใจแหละเนาะเอื้อน้องมาหากันพี่น้องมันเป็นเรื่องปกติเรื่องปกติหั้นแหละ ก็น้องฮักแพงปรองดองกันมาหากันมาเล่นมายามกัน
เจ้าเลยปล่อยไก่อันนี้
เจ้าปวด
คือนางลอยนี่ก็ดีใจเอื้อยมาหา
เจ้าปวด
อยากให้นอนแต่เอื้อยบ่นอนย้านคนมาลักเขาว่าซั่น
เขื่อนคนเอา
คือกับร้อยร้อยก็ยังหนีจากเพื่อน
นางลอยก็บ่อยากไปจากเรือนย้านเขามาลักเรือนนั่นนี่ก็
มาจากเพื่อนเขาเพื่อน ยัดเขามาหลักเพื่อนบ่ได้ยัดเขาอยากมาหลักหยัง
คอยว่าคนมีคนโจรนี่ลีแต่คนกินยามานี่แถวเฮือนนะกลางคืนชอบเอาน่ะ
อืม คนสูบยามาหลายบ่
โดย
คนสูบยุสูบยาหลาย
แต่เขาบอกปะยันเขาเอ้า
อืม
มีคนปกติอะไรบ่ฮัด
เฮือนมันมีในอันนั้น
นะสิจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยมันยาวแล้วเนาะ
ระดับ 2 3 2
ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ดีใจนำสิเพิ่นเอ้อเนาะมายามกันเหมือนกัน นางลอยก็สิเอาข้าวให้เอื้อยกระสอบหนึ่งว่าซั่น
ร้อยบ่ได้แบ่งเข่าอีกบ่
ย้านเอื้อยเอาเมื่อบ่ได้ว่าซั่นก็สิให้กระสอบหนึ่งนั่นแม่นบ่ลอย
<laughs>
<laughs>
ไอ้เฮ้ย กูเลยกูเลยก่อน
มามันจะขี่รถเด็กมันจะวิ่งขี่ได้ปะ มันไป
แป๊ก
ปุ๊บมาแล้วปุ๊บมาแล้ววะ
บักป๊อกบักแป๊ก